สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาแกะกล่องกล่อง DJI Osmo Action ห้า Pro นะฮะ สั่งมาเมื่อวานนี้แต่ยังบ่ทันได้แกะ มื้อนี้สิแกะ เพราะว่าซื้อมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิเฮ็ดคลิปนะ โอ้ย มองอันนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดขอโทษขออภัยนำเด้อ อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใด ซื้อใน Shopee เนาะ นี่ มาแล้ว กล่อง Osmo Action ห้า Pro มอง อันนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ แพ็คของมาอย่างดีเลย Osmo Action ห้า Pro ซื้อมาเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ฝากติดตามนำแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ ให้เฮาแหน่ ซื้อโค้ด โค้ดแรกซื้อ ได้ในราคาพิเศษ Osmo ห้า Pro เดี๋ยวแกะก่อน โอ้ย ผ้าปู เก็บไว้ อ๋อ สวยงามเลย เรียบร้อย กล่อง Action ห้า Pro สวยงาม ได้ในราคาพิเศษเนาะพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปนี่แหละ เพราะว่าถ้าเฮ็ดในโทรศัพท์มันก็บ่ค่อยดีปานใด เพราะว่าการถ่ายวิดีโอมันบ่ได้แบบ แบบถูกใจของเรานะ เรากำลังเริ่มต้น เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆก็ ต้องลงทุน ได้กล้อง มาแกะเบิ่งเลยว่าเพิ่นให้หยังมา โอ้ สวยงามเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ซื้อ อันนี้มองเปิด แกะอยู่นี่บ่ บัดนี้ก็สิมาแกะเบิ่งเนาะ กล้อง Action ซื้อมาในราคาพิเศษ เพราะว่าเพิ่นลดราคา มันแม่นมองแกะอยู่บ่นี่ ที่แกะก็บ่ได้เอาขึ้นมาเนาะ แกะจั่งใดน้อ อ๋อ เปิดหม้องนี้ บ่ได้เอามีดขึ้นมา ถ่ายในโทรศัพท์มือถือเด้อพี่น้อง เพราะว่า โทรศัพท์มือถือก็บ่ค่อยดีปานใดดอก โอ้ สวยงาม ก็ฉีกตรงนี้ออก ก็โอเคแล้ว นี่ มีประมาณนี้ แล้วก็มีไม้เซลฟี่ ในกล่องก็หมดแค่นี้ บ่มีหยัง อันนี้ไม้เซลฟี่ ลองแกะแกะเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้รีวิวอิหยังมากมายดอก เพราะว่า ตอนนี้ก็สิลงไปเฮ็ดงานแล้ว มี ที่ชาร์จ แล้วก็มีสติกเกอร์ ดี เจ ไอ บ่แม่นมืออาชีพเนาะพี่น้อง ขออภัยนำเด้อ อันนี้ก็เป็นอิหยังเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์ ดี เจ ไอ วางไว้นี่ก่อน อันนี้ที่ชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นแบต แบตเตอรี่ เปิด แบตเตอรี่มีสามก้อนนะ ยังบ่ทันได้ชาร์จ เดี๋ยวจั่งสิชาร์จ เก็บไว้ก่อน มาเบิ่งกล้อง กล้อง ดี เจ ไอ อันนี้ก็จะเป็นเคป เคปกัน คือสวยงามอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวจับหมุนเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ติดหมวกกันน็อกเวลาขับรถ ก็ติดใส่แป๊บเลยเนาะ ติดจังสิ ติด ติดใส่หมวกกันน็อกได้ ปาสะใส่ได้บัดนี้ ก็จะประมาณนี้ มีไม้กันสั่น ไม้กันสั่น อันนี้ก็จะเป็นกล้อง กล้องก็รู้สึกว่าหนักแหน่จักหน่อย นี่ Osmo Action ห้า Pro เนาะ สวยงาม สวยงามมากเลย ซื้อใน Shopee ในราคาใส่โค้ดส่วนลด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท คือสวยงาม ยังบ่ทันได้ติดฟิล์มเนาะ เพราะว่าตอนเย็นก่อนเดี๋ยวสิติดฟิล์ม เพราะว่าฟิล์มก็ซื้อมาแล้ว ตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิด เปิดจั่งใดเนาะ อ๋อ ใส่แบตเตอรี่ กันน้ำได้ กด อันนี้ก็จะเป็นเปิด เปิดฝา เปิดแบบใดล่ะ เราก็ยังเปิดบ่ค่อยเป็นเนาะ อืม เปิดจั่งใดเนาะบัดนี้ เอาเป็นว่ากำลัง กำลังจะเรียนเฮ็ดเนาะ สวยงาม ถ้าเรามาใส่เราก็ใส่เคสแบบนี้ ใส่แบบนี้ไปเลย ดันเข้าไป ต้องดันแบบนี้นะ นี่ ดันเข้าไป สวยงาม นิ่มๆอยู่ คุ้ม เวลาเราซื้อ เวลาซื้อแล้วตัดต่อคลิป มัน มันคุ้มนะพี่น้อง ก็เลยอยากซื้อ ในราคาที่มีส่วนลดเนาะ สวยงาม แต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดเครื่อง เพราะว่ายังสิติดฟิล์ม เดี๋ยวสิมาถ่ายอีกจักคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องให้เพื่อนๆได้เบิ่ง สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ สายสายสาด อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มีสามก้อน ความจุ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ อ้าว เพิ่นใส่แบบใดล่ะ อ๋อ ใส่แบบนี้ จั่งซี้ อันนี้ก็จะเป็นไม้เซลฟี่ นี่ อ๋อ ตัวนี้ก็จะต้องต้องซื้อขามาใส่ใหม่ โอ้ นิ่มว่ะ นิ่มจริงๆ ยืดได้ ยืดออกได้ ยืดยาวได้เลยเนี่ย สวยงาม มักหลายกล่อง โอเค อันเป็นว่าจบคลิปส่ำนี้ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกตอนติดฟิล์มกับเปิดเครื่องเนาะ ตั้งค่าหลายๆอย่างเนาะครับ ขอขอบใจนำเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ แกะกล่องก็ยังบ่ทันได้เป็นปานใดเพราะว่ามือใหม่เนาะพี่น้อง